สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่สามในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ถวายพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดากิติวัฒนาดุลโสภาค เมื่อทรงพระเยาว์ทรงศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดาทรงสำเร็จการศึกษาสอบไล่ได้คะแนนเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยทั้งชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาแผนกศิลปะ จากนั้นทรงสอบคัดเลือกได้เป็นนิสิตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แม้จะต้องทรงปฏิบัติพระกรณียกิจระหว่างที่ทรงศึกษาด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระปรีชาสามารถในการศึกษาจึงทรงสอบไล่ได้เป็นที่หนึ่งตลอดทุกปีการศึกษา ทรงสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงเข้ารับพระราชทานปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาวิชาประวัติศาสตร์และเหรียญทองเรียนเยี่ยมตลอดหลักสูตรเป็นที่ปลื้มปิติในพระเกียรติคุณกันทั่วไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนราชสุดา ทรงได้รับความสำเร็จในการศึกษาอย่างงดงามทรงบำเพ็ญพระองค์เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองและประชาชนโดยอเนกประการ ได้โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎร ตำรวจ ทหาร ในภูมิภาคต่างๆอยู่เสมอ ทุกหนแห่ง แม้ในท้องถิ่นธุรกันดาร มีภยันตราย ทำให้ทรงทราบถึงการดำเนินชีวิต ปัญหาและอุปสรรค ทรงถือเป็นภาระในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ตอบแทน ทรงก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทย ทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิ ในด้านการพัฒนาประเทศ ทรงสนพระทัยกิจการพัฒนาทุกแขนง ทรงศึกษาและช่วยเหลือกิจการโครงการพระราชดำริทุกโครงการ ทรงรับพระบรมราโชบายและพระราชดำริมาทรงดำเนินการ ทรงทำหน้าที่เป็นราชเลขานุการส่วนพระองค์ ในด้านการพระศาสนา ทรงมีพระหฤทัยมั่นคงในพระรัตนตรัย ทรงศึกษาและปฏิบัติธรรมโดยสม่ำเสมอตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ด้วยพระจัญญามารยาทและพระเกียรติคุณอันเป็นที่สรรเสริญ สมควรได้รับพระราชทานสถาปนาพระอิสริยยศและพระอิสริยศักดิ์ให้สูงขึ้น ให้ทรงรับพระราชบัญชาและสัปตปดลเศวตฉัตร เพื่อเป็นพระเกียรติประวัติสืบไปตามโบราณคติยราชประเพณี จึงมีพระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้สถาปนาเฉลิมพระนามว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วยทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะทรงนำวิชาการที่ทรงศึกษาทำประโยชน์แก่แผ่นดิน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงทรงศึกษาต่อระดับมหาบัณฑิต ทั้งสาขาวิชาจารึกภาษาตะวันออก คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร และสาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤต คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตามลำดับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ด้วยทรงสนพระทัยในงานด้านการพัฒนา ที่ใช้การศึกษาเป็นปัจจัยหลักเพื่อสร้างและพัฒนาความรู้ความคิดของประชาชน รวมทั้งเป็นเครื่องมือพัฒนาชุมชนและสังคม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงใฝ่พระทัยในการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ทรงศึกษาภาษาต่างประเทศ จนทรงเชี่ยวชาญหลายภาษา ทรงใช้ความรู้และทักษะทางภาษาเป็นกุญแจเปิดโลกกว้าง เพื่อการพัฒนาประเทศ และทรงสร้างสัมพันธไมตรี การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการแขนงต่างๆ จนทรงเป็นที่ยกย่องในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังทรงพระปรีชาด้านอักษรศาสตร์ บทพระราชนิพนธ์เป็นหนังสือที่ทรงคุณค่า ทั้งวรรณศิลป์และความคิด ทรงเน้นการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย จนได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญาว่า เอกอัครราชูปถัมภก มรดกวัฒนธรรมไทย และวิสิตศิลปิน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับราชการประจำ เป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และด้วยพระวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาที่กว้างขวาง พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ล้วนก่อเกิดผลต่อเนื่องที่เป็นรูปธรรม ทั้งการยกระดับคุณภาพชีวิต การพัฒนาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพการศึกษา การเกษตรกรรม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์